ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยเข้าสู่ช่อง Easyman อีกครั้งหนึงนะครับแล้ววันนี้ฮะเรามาอยู่ใน ID ของ BIGPAPA นะครับผมโอ้ยสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะฮะเจ้าทัตสึมากิของ BIGPAPA นะครับบอกเลยว่าตอนนี้ก็จัดมาแบบสุดจัดสุดจริงเหมือนกันเลยนะครับผมวันนี้นะอัดหนักอัดเต็มเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและสำหรับใครที่หาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูกครับผมนี่เลยครับผม Elasticshop นะครับผมเติมหนึ่งตัวไวเติมปลอดภัยต้อง Elasticshop นั้นนะครับผมเติมหนึ่งตัวเองเยอะมากเลยนะครับแพ็กเกจ 3,500 บาทเนี่ยเหลือเพียงแค่ 2,700 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับใครที่อยากเติมแบงค์นะครับเติมแบงค์ตรงแบงค์ส้ม สามารถ inbox ไปเลยนะครับผม Elasticshop ครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม มาเดี๋ยวจะมารีวิวนะฮะเจ้าทัตสึมากิแบบจัดเต็มของ BIGPAPA เลย ตอนนี้นะครับก็ดันมาเป็น 4 ดาวนะฮะแล้วก็ 3 ดาวม่วงแล้วนะครับตรงนี้ 4 ดาว 3 ดาวม่วงนะครับพลังอยู่ที่ 35 ล้านนะครับมาตรงนี้แบบอัดแบบเบิ่มๆเลยนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวพัฒนากันก่อน พัฒนานะครับตรงนี้ก็ดันมาเป็นกรอบรุ้งนะฮะ1ดาวนะครับ skill ก็อัดเต็ม 130 แล้ว ตรงนี้ในส่วนของการอัพเศษเนี่ยนะฮะก็อัพมาเป็น 3 ขั้นนะครับตรงนี้นะก็เป็น 3 ขั้นนะครับ แล้วตัวปลุกตื่นเนี่ย3ดาวม่วงนะอย่างที่บอกไปนะอัดเต็มไปแล้วนะครับ ในส่วนแผ่นทักษะนะฮะแผ่นทักษะเนี่ยโอ้โห แกต้องบอกเลยว่าหลายๆคนก็ damage นี่คือจริงๆตรงนี้มันขาดอีก1อันนะมันขาด1อันนะตรงนี้นะฮะได้บอเนี่ยรีก่อนได้ปะเนี่ยอ้าวผ่าน3ครั้งปึ๊บมา มาขาดอีก1อันต่อยไปเลย <laughs> พอดีเป๊ะๆโอเค เปิดใช้กันไปเลยนะท่านผู้ชมมาตรงนี้ บักนี่เปิดใช้กันไปเลย ตรงนี้นะก็ยังไม่ได้ดันแผ่นทักษะมาใส่นะครับในส่วนของแผ่นทักษะสีม่วงนะตรงนี้ก็เดี๋ยวรอไปปั้นกันก่อนนะครับผมก็มาขอแกมารีวิวกันก่อนนะฮะก่อนแกจะปั้นต่อนะครับมาตรงนี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของตัวคมดาบเวล9นะครับตรงนี้คมดาบเวล9แล้วนะฮะก็จะใส่เป็นเปอร์เซ็นต์โจมตีเวล9นะครับแล้วก็พลังโจมตีประมาณนี้เลยนะครับมาตรงนี้ก็เวล9เหมือนกันโอ้โหบอกเลยว่าแกอัดเวล9แล้วนะในแผ่นกำลังนะครับก็ใส่มาเป็นตัวแผ่นกำลังเวล8นะครับก็มาแบบเต็มๆเบิ่มๆกันไปเลยนะในส่วนของแผ่นกำลังนะครับถ้าไปใส่พวกแผ่นทักษะดันตัวของพลังแฝงตรงนี้ครบนะฮะใส่ครบแล้วเนี่ยน่าจะพลังประมาณสัก40กว่าล้านนะจะมา40ล้านได้นะฮะประมาณนี้เพราะจริงเวลาใส่แผ่นทักษะ1แผ่นเนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณ แผ่นละประมาณ 200,000 อะไรเงี้ย 150,000 200,000 นะช่วงนี้นะครับ มาดูในส่วนของไอเทมสวมใส่กันนะฮะในส่วนของการ์ดนะครับก็ใส่มาเป็นเสื้อเกราะพลังไฟนะฮะโจมตี4ชิ้นเลยนะครับ6ดาวม่วงหมดแล้วนะพลังโจมตีทั้งหมด4,300,000นะครับเลือดอยู่ที่13ล้านนะฮะแล้วก็ความเร็วอยู่ที่613นะครับก็ใส่มาแบบอากาศเปิดก่อนนะฮะแล้วก็ใส่โจมตีแบบเบิ่มๆเน้นๆตามนี้เลยนะครับไม่ได้ใส่สายอัตรา critical นะเนื่องจากว่าเหมือนจะเล่นเป็นตัวสถานะพลัง force นะครับเน้นแบบ damage แบบเบิ่มๆตรงพลัง force อะนะไม่ได้กะจะใส่ cri อะไร นะในส่วนของตัวแผ่นตัวของการ buff เนี่ยนะก็โบนัสต่อสู้2แถวนะครับพลังโจมตี2แถวนะครับตามนี้เลยนะแล้วตรงนี้ก็เป็นพลังโจมตี3แถวนะครับอัตรา critical 1แถวนะครับมาตรงนี้ก็เป็น damage cri นะครับ 60% แล้วข้างล่างก็เป็นอัตราลด damage อัตรา damage พลังโจมตี2แถวตามนี้เลยนะครับก็ใส่มาเป็นแบบเบิ่มๆไปเลยนะส่วนตัวอื่นอย่างดักชงดักชายนะก็43ล้านเลย38ล้าน38ล้านตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องให้เวลาแกดันกันไปก่อนนะแต่มารีวิววันนี้ก็จัดปักจัดเต็มด้วย35ล้านไปก่อนนะผมก็ขอมารีวิวก่อนตรงนี้ก็ปลุกตื่นนะขั้น2แล้วนะครับส่วนพี่บัสแกนี่แกปลุกขั้น3นะแต่ส่วน BIGPAPA แกปลุกขั้น2นะครับตอนนี้ก็ต้องหาพวกแบบ หิน UR ต่อนะแต่เหมือนกับแกทำขั้น2นะแกไม่ได้กะจะทำขั้น3นะครับตรงนี้ก็เปิดไป300ใบนะตามนี้เลยนะสำหรับเจ้าทัตสึมากินะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวจะไปรีวิวแบบเบิ่มๆกันไปเลยนะว่า damage เนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้น่าจะต้องไปที่ลานประลองนะเพราะว่าวันนี้นี่แกเจอในศึกดวลทวยเทพเนี่ยแกเจอพี่บัตด้วยนะครับเนี่ยแกเจอพี่บัตด้วยแล้วแกเจอ ID ผมด้วยนะ <laughs> นี่แกเจอ ID Easy Vector ด้วยนะฮะตรงนี้เนี่ย155ล้านนะครับแกเจอด้วยนะวันนี้โอเคเดี๋ยวไปลุยที่ลานประลองกันไปก่อน มา ลุยที่ลานประลองก่อนแล้วกัน test damage กันว่าทัตสึมากิดอกนี้เนี่ยมันจะเบิ่มเบิ่มคือรือขนาดไหนนะ โอเคทีมก็จัดมาโอ้เดี๋ยวนะขอตัวเต็มๆหน่อยปัง นี่เลยโอ้โหคอแกเวล10โอเคใส่มาเป็นประมาณนี้ทัตสึมากินะครับมีเร่งความเร็วจากแฟลชประกายแสงนะฮะดักชงดักชายก็ใส่ประมาณนี้นะครับเป็น combo เดิมๆนะเหมือนที่ใช้ตามประจำเลยนะวันนี้ก็น่าจะเป็น the best team ของ meta นี้แล้วนะครับตามนี้เลยนะมาดู damage กันนะครับว่าจะเท่าไหร่นะสำหรับเจ้าทัตสึมากิแบบเบิ่มๆคือลือแบบนี้โอ้โหเนี่ยจัดเต็มมา35ล้านนะฮะเดี๋ยวน่าจะวัน2วันนี้นะครับอาจจะขึ้นเป็น40ล้านแล้วเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนึงส่วนไอดีพี่บัสเนี่ยรู้สึกว่าทัตสึมากิแกจะ40กว่าล้านไปแล้วนะเพราะว่าแกปั้นสุดไปแล้วนะตรงนี้ก็เดี๋ยวค่อยตามไปที่หลังนะสำหรับ BIGPAPA โอเคฮะเดี๋ยวไปดู damage กันว่าจะเท่าไหร่อ่ะมาคูณ3ไปเลยฮะจังหวะนี้ แฟนประกายแสงครับเปิดก่อนไปเลยนะฮะเพื่อที่จะเร่งให้ทัตสึมากิใช้ skill ก่อนนะท่านผู้ชมเราเอามาก่อนเลยโอ้โห meta นี้ทิ่มมา28ล้านโอ้โหและดอกนี้มันจะกระตุกเนื้อมาแล้วควงสว่านปังมา35ล้านตรงนี้ไล่โจมตีไปแล้วก็ไล่โจมตีอีกหนึ่งทีปังโอ้โห25ล้านครับ35ล้านครับกับ25ล้านนะฮะเป็น damage ที่ ค่อนข้างสุดจัดจริงโอ้โหมันถึงกระตุกอะไรขนาดนี้เลยเกมโอ้โหดอกนี้อ่ะโอเคป่ามาหนึ่งที มาไล่โจมตีไปก่อนในดักชายไล่มาเปิ้มา26ล้าน damage โอเค แล้วตรงนี้ทัตสึมากิปังมา10 ล้านโอ้โหไล่ ulti รัวๆไล่ ulti เน้นๆ passive มันนี่มัน ulti รัวๆนะแล้วก็ยิงมา39ล้าน damage ครับไล่โจมตีมาแล้วก็ตุ้มมาจุ๊บจิ๊บจากทางฝั่งของพุทธิพิซเนอร์โอเคด้านนี้หมุนตัวกลับคืนกลับไปหมุนตัวกลับคืนมาแล้วก็ ultimate skill จากทางฝั่งของเมทัลไนท์ตุ๊บตับรับโทมาโอ้โหกระตุกมาตรงนี้ติด stun ไปด้วยแล้วหมาแล่นเตะโอ้โหหมาแล่นเตะท่านผู้ชมแต่ stun ของทัตสึมากิเนี่ยมันทำอะไรทัตสึมากิไม่ได้ โอ้โห โอเคครับมาแล้วฮะใกล้ถึงคิว มาดูดอกแรกบึ๊บปังโอ้โห96 ล้านดอกนี้แล้วสถานะฟอสมีฟุบุกิปังมีหนึ่งทีโอ้โห6 ล้าน damage นะฮะก็เกือบเกือบ100 ล้านนะครับสำหรับ damage เจ้าทัตสึมากิตอนนี้นะพลัง35 ล้านนะแล้วก็ควงมาอีกปื้มอีกหนึ่งทีโอ้โห7 ล้าน 9แล้วฟุบุกิมา ควงมาปังหนึ่งทีโอ้โห5 ล้าน 6เรียบร้อยแตกหมดเลยโอ้โหหายหมดเลยท่านผู้ชม แมโลดาร์กชายแกก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะเจอทัตสึมากิแบบนี้โอ้โห damage เน้นๆกันไปเลยครับบอกเลยว่าแบบแจ่มๆโอเคครับจังหวะนี้มาเมทัลไนท์ยิงไป ยิงมาตอนนี้ โตมาโอ้โหแก2 target 100 ล้านโอ้ passive ทำงานโอเคครับมาต่อกันในใกล้ phase ที่2ครับมายิงคืนกลับไปตุ๊บตับโอ้โหกระตุก51 ล้าน โอ้ใน LD Player นี่มันแบบ แสงไฟมันแยงตานะคือแบบโอ้โหมันแบบ damage โอ้โหไอตัวเกาะน้ำของดาร์กชายนี่มันแสบตามากอ่ะ มาตรงนี้ ยิงไปหนึ่งทีไล่โจมตีจากทางฝั่งเมทัลไนท์เปิดมาโอ้โห120 ล้านโอ้โหไล่ ulti มาแล้วก็ด้าทางฝั่งนี้จิ้มมาทางฝั่งแฟนประกายแสงจิ้มมาแล้วทัตสึมากิครับมาแล้วมาแล้วปั๊มโอ้โห6 ล้าน 9ติดโล่รัวๆแล้วก็สถานะฟอร์สปั๊มหนึ่งที่6 ล้าน 8โอ้โหกำลังโล่ล้างโล่รัวๆล้างโล่ยาวๆนะท่านผู้ชม โอเคตอนนี้ทิมมา นวดอยู่ฝ่ายเดียวเลยมึง BIGPAPA แล้วก็โทหมด7 ล้าน 8ไล่ ulti รัวๆ7 ล้าน 8 6 ล้าน 9นะแล้ว damage พอถึงรอบนี้ก็100 ล้านนะประมาณ96 ล้านช่วงนี้นะแล้วมาแล้วมาแล้วควงมาตรงนี้27 ล้านติดโล่แต่ว่าเรียบร้อยแตกไปแล้ว27 ล้านแล้วก็มาอีกหนึ่งที5 ล้าน 6นะครับโอ้โห burn เลือดรัวๆ burn เลือดเน้นๆ burn เลือดเน้นๆแล้วมาอีกแล้วควงมาอีกแล้วโอ้โหแม่งใช้รัวซะแล้วใช้รัวซะแล้วแล้วปาดหนึ่งที6 ล้าน 8โอ้โห แหม่ meta ทัตสึมากิ UR นี่มันไล่ ulti มันจริงๆนะท่านผู้ชมโอ้โหแล้วนี้ มันไล่ ulti ไล่ ulti มาไล่ติเน้นๆนะไล่ไปไล่มาไล่แบบเน้นๆนะท่านผู้ชมอันนี้ดักชายมาควง ultimate skill มาปึ๊บมาโอ้โหนี่ก็ปาดแรง140 ล้านนอนผู้เฉพาะโอ้โห โอเค แล้วก็ปาดคืนกลับไปโอ้ยเรียบร้อยไหมจังหวะนี้ ป๊าบหนึ่งทีป๊าบสองที10 damage อ่ะเมทานายยิงมาหนึ่งดอกหนึ่งดอกเน้นๆแล้วก็ปาดคืนกลับมาจากทางฝั่งของอสุกับเคลื่อนแล้วมาตรงนี้ phase ที่3ต่อนะท่านผู้ชม ultimate skill ครับ ยิงมาจากทางฝั่งเมทัลไนท์ ยิงมาจากฝั่งเมทัลไนท์ แล้วแฟลชประกายแสงควงวันนี้แฟลชประกายแสงยังไม่ได้ควงเมทัลไนท์ยิงก่อนไล่ ulti ไล่ ulti ไล่ skill ulti 34 ล้านดอกนี้ โอเคแล้วจังหวะนี้ยังไง ไล่แทงมาจากทางฝั่งแฟลชประกายแสงครับโอ้โหแฟลชแทงแม่งแทงแรงมาก แล้วก็ทัตสึมากิควง7.8 ล้าน damage นี่ก็บวกกัน7.8 ล้าน เนี่ย11 ล้านอะไรอย่างเงี้ยติดโล่อมตะแต่ก็ damage ก็ยังเข้าอยู่นะทัตสึมากิแล้วก็ปึ๊บหนึ่งทีโอ้โหไล่ ulti รัวๆใน phase 3แล้วก็ป๊าบอีกหนึ่งรอบโอ้โห3 ล้าน 1โอ้โหนี่ damage กันไล่แบบค่อยๆกินค่อยๆกัดกร่อนเลือดโอ้โหค่อยๆค่อยๆ burn เลือด อ่ะแล้วตรงนี้ดักชายปั่นมา43 ล้านนะ โอเคยิงมา อูนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ทัตสึมากินี่ damage แม่งจะมาเป็นแบบ meta นี้แล้วมาแล้วจังหวะนี้ปั๊มโอ้โห81 ล้าน 81 ล้าน damage แล้วก็ฟุบุกิปิดฉากปั๊ม8 ล้าน 5โอ้โห90 กว่าล้านครับ ก็ damage ได้อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยนะ damage มันก็แบบทำทวีคูณความแรงไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมแล้วมาตรงนี้โอ้โหเนี่ยมันไล่ ulti เรื่อยๆครับไล่ ulti เรื่อยๆแล้วฟุบุกิทัตสึมากิปั๊มโอ้โหไล่ ulti เรื่อยๆครับ ตรงนี้โล่ขึ้นไปแล้วครับไล่ ulti แบบรัวๆเน้นๆแล้วตรงนี้ปาดคืนกลับมาโอ้โห61 ล้านดอกนี้61 ล้านนะ แล้วมาแล้วนี่เป็น skill ครับนี่เป็น skill จากทางฝั่งเวนทนายอะยิงตุ๊บตับรับโทษมาโอ้โห126 ล้านเรียบร้อยครับปิดเกมไปเลยฮะ เดี๋ยวมาดู damage รวมๆกันนะฮะเจ้าทัตสึมากินะครับตรงนี้ก็ทำ damage ไปได้375 ล้านนะฮะส่วนดักชายนี่ก็ damage เยอะหน่อยนะครับมีสะท้อนมี damage แบบพุ่งชนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตามนี้เลยนะครับแต่ส่วนทัตสึมากิก็ทำ damage เป็น damage หลักของทีมแล้วนะครับนะก็ เขาเรียกว่าคู่กับตัวของเมทัลไนท์เลยนะฮะเมทัลไนท์ทำ damage ไปทั้งหมดเนี่ย340 ล้านนะครับ ก็ต้องรอดันสุดกว่านี้ต่อนะฮะถ้าจะทำ damage เยอะกว่านี้นะครับแล้วก็มีวุฒิเฉพาะเนี่ยก็น่าจะแรงขึ้นกว่านี้เยอะเลยนะครับผมตามนี้เลย นี่แหละฮะแล้วเรียบร้อยนะครับกับการรีวิวเจ้าทัตสึมากิ UR นะครับของเจ้า BIGPAPA นะครับตรงนี้ก็จัดหนักจัดเต็มแบบเบิ่มๆเลยนะฮะก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับว่าเล่นเป็นสายโจมตีหรือว่าสาย cri damage เนี่ยมันจะดีกว่ากันนะครับแล้ววันนี้ก็มีศึกดวลทวยเทพนะครับกับพี่บัตด้วยนะฮะก็รอเชียร์ทั้งพี่บัตทั้ง BIGPAPA เลยนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับตรงนี้แบบเบิ่มๆนะฮะเดี๋ยวมีคลิปของ Roy ด้วยนะครับ G4 น่าจะมาในวัน2วันนี้นะฮะเดี๋ยวขอตัวไปอัดคลิปรีวิวกันก่อนนะครับแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่สวัสดีครับ